สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่น่าสนใจอีกเครื่องมือหนึ่งครับต่อจากบทที่แล้วนะครับผมที่จะช่วยเราวิเคราะห์นะครับปัจจัยจรนะครับได้อย่างง่ายดายขึ้นครับด้วยโปรแกรม iOrbLink สองจุดศูนย์ นะครับผม ซึ่งเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่า วันที่และก็เวลาใดนะครับผมที่ปัจจัยจรนะครับมากกว่าหนึ่งปัจจัยนะครับผมที่เคลื่อนที่ไปทำมุมกับปัจจัยกำเนิดโดยแง่มุมใดๆที่เราพิจารณาหรือเพ่งเล็งอยู่ก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับในส่วนของคนที่ใช้ในการวางฤกษ์ก็ดีนะครับหรือดูจังหวะฟ้าที่ดาวกระทบกันก็ดีนะครับเพื่อที่จะมองหาประโยชน์ในจังหวะดาวฟ้านั้นหรือระมัดระวังในช่วงจังหวะเวลาฟ้านั้นก็ได้นะครับผมในดวงที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับในชั้นที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นพื้นดวงกำเนิดครับของเจ้าชะตาท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มีดาวจรนะครับที่อยู่ในฉากที่สองอยู่นะครับก่อนที่เราจะเริ่ม TransitTrain นั้นนะครับผมก็ต้องแนะนำให้ ท่านตั้งค่าง่ามุมที่เราสนใจและพิจารณาก่อนครับเพราะว่าถ้าง่ามุมมากเกินไปนะครับการเคลื่อนที่ของรถไฟของเราเนี่ยมันก็จะมี สถานีที่เยอะครับทำให้เราเนี่ยคำนวณช้านะครับถ้าเกิดเราลดทอนจำนวนของ ระยะง่ามุมนะครับเราก็จะสามารถที่จะคำนวณได้ไวขึ้นนะครับให้มาที่ aspect setting ที่ปุ่มนี้นะครับคลิกนะครับแล้วก็ตั้งค่าง่ามุมที่เราสนใจก่อนนะครับบางท่านสนใจง่ามุม เป็นจุดห้าองศาสี่สิบห้าก็สามารถเลือกได้นะครับหรือบางท่านอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของมุมที่เป็นจุดห้าองศาสามสิบนะครับหรือ มุมต่างๆนะครับได้ตามต้องการนะครับโดยการทำเครื่องหมายถูกหน้า ง่ามุมที่เราสนใจนะครับโดยส่วนของ off เนี่ยไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะหาง่ามุมที่สนิทศูนย์องศาครับนะครับเมื่อเราตั้งทำการ ตั้งง่ามุมที่เราสนใจเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาที่เมนู True ครับแล้วก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า TransitTrain นะครับผมโดยที่ตรงนี้นะครับมันก็จะย้ำเราอีกครั้งนึงครับว่าว่าว่าเรากำลังอ้างอิงจากข้อมูลที่สองนะครับซึ่งเป็นดาวจรอยู่นะครับถ้ามีข้อมูลมากกว่าหนึ่งชุดที่เป็นดาวจรเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องตั้งค่า การคำนวณใหม่เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็คลิกเลือกที่ TransitTrain ตรงนี้ก็ได้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกไปนะครับก็จะเปิดหน้าต่างที่มีชื่อว่า Astro Motion ครับคล้ายๆกับบทที่แล้วนะครับผมแต่ในส่วนนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องกราฟการเคลื่อนที่ครับเราจะพูดในเรื่องของวันที่และเวลาครับที่ปัจจัยจรที่เราสนใจเนี่ยทำมุมกับดวงกำเนิดเป็นหลักนะครับจะทำให้เราสามารถหาปัจจัยจรได้มากกว่าหนึ่งตัวไปพร้อมๆกันครับนะครับเริ่มต้นนะครับให้เราเลือกนะครับปัจจัยที่เราสนใจก่อนนะครับอย่างผมสนใจว่าวันไหนนะครับสัมพันธ์กับ ดวงชะตาในพื้นดวงเราบ้างนะครับผมผมเลือกที่อาทิตย์นะครับผมเลือกที่อังคารนะครับจังหวะกิจกรรมนะครับผมเลือกที่พฤหัสละกันนะครับในช่วงวันดีๆนะครับจะได้ทำกิจกรรมดีๆแล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับผมเลือกสามตัวนี้ก่อนละกันนะครับต่อมานะครับผมก็เลือกครับ วันที่ที่จะเริ่มต้นนะครับเป็นจุดตัวตั้งต้นวันที่ที่เราจะเคลื่อนที่รถไฟของเราแล้วครับนะครับแล้วก็เวลานะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับแล้วก็ตั้งวันสิ้นสุดการ เดินทางของเรานะครับแล้วก็เวลานะครับเราตั้งได้เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบของพศก็ได้นะครับโดยที่เมื่อเราพิมพ์พศไปแล้วนะครับทั้งสองช่องก็คลิกที่ บี อี นะครับเพื่อให้มันคำนวณเป็นพศได้นะครับหรือท่านอาจจะตั้งง่ามง่าม ช่องว่างระหว่างวันนะครับช่วงวันที่เราจะเดินทางเนี่ยนะครับจาก interval ก็ได้นะครับจะสังเกตว่าผมกด กดปุ่มที่ interval นะครับวันที่ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับซึ่งก็ตั้งตามชอบครับแต่มีคอมเมนต์นิดนึงนะครับยิ่งวันเยอะนะครับการเดินทางเราเยอะนะครับการคำนวณก็จะช้านะครับในทำนองเดียวกันกับง่ามมุมครับที่เราตั้งก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราตั้งง่ามมุมเยอะนะครับ รถไฟก็จะจอดบ่อยครับนะครับทำให้เรา เสียเวลานะครับแล้วก็ใช้เวลาเยอะหน่อยครับในการคำนวณนะครับสมมติว่าผมเริ่มต้นคำนวณแล้วกันผมก็กดที่ aspect นะครับพอกด aspect นะครับให้ทุกท่านสังเกตที่แถบข้างล่างนะครับจะมีแถบสีเขียวขึ้นนะครับรอจนแถบสีเขียวข้างล่างสุดเต็มนะครับก็จะเท่ากับการเดินทางสิ้นสุดลงเราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับโอเคครับผมเริ่มต้นการเดินทางโดยการกด aspect ครับการคำนวณหาง่ามมุมกันเลยนะครับ ครับจะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับ iOrbLink นะครับจะทำการคำนวณครับว่าในในระหว่างวันที่และเวลานะครับใดๆที่ปัจจัยจรบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับทำมุมกับพื้นดวงกำเนิดบ้างนะครับแล้วก็ list ไปเรื่อยๆครับจนแถบสีเขียวข้างล่างสุดเต็มเราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์กันได้นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมนะครับที่จะวิเคราะห์นะครับจะสังเกตว่า ช่องที่หนึ่งนะครับก็คือจำนวนนะครับที่ สิบวันนี้นะครับที่เราตั้งเนี่ยนะครับผมปัจจัยจรนะครับที่เรากำหนดนั้นนะครับทำมุมกับปัจจัยกำเนิดกี่ครั้งนะครับปรากฏว่าทำทำมุมถึงยี่สิบครั้งนะครับแล้วโดยที่ปัจจัยจรนะครับมีปัจจัยอาทิตย์และอังคารนะครับทำเป็นหลักนะครับสังเกตว่าพฤหัสที่ผมเลือกเนี่ยนะครับในช่วงสิบวันนี้ไม่ทำมุมกับพื้นดวงกำเนิดเลยนะครับในมุมที่สนิทศูนย์องศานะครับอาจจะมีออฟมากกว่านั้นเราเราไม่ได้พิจารณาใน เครื่องมือนี้เราจะพิจารณาที่มุมสนิทศูนย์องศานะครับผมโดยที่ท่านสามารถที่จะเรียงวันที่นะครับจะสังเกตว่าวันที่ตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่เรียงนะครับเราสามารถกดที่ J ตัวนี้นะครับคอลัมน์ J นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับจะทำการ sorting ครับนะครับวันที่นะครับจากวัน ที่พบ ง่ามมุมนะครับหรือการทำมุมสัมพันธ์ครั้งแรกนะครับจนถึงครั้งสุดท้ายนะครับโดยเรียงเวลาให้เรียบร้อยด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ครับว่าทรานสิตของเรานะครับปัจจัยจรอะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ปัจจัยอาทิตย์นะครับทำมุม aspect หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับกับปัจจัยกำเนิดฮาเดสครับในวันที่ สิบเก้า ตุลา สองพันสิบ นะครับในเวลาตีสองนะครับสามสิบสี่นาทียี่สิบสี่วินาทีครับนะครับแล้วก็จะมีจังหวะอื่นๆนะครับอย่างจังหวะตรงนี้นะครับอังคารทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบครับกับเมริเดียนนะครับกำเนิดนะครับในวันที่แล้วก็เวลานะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะค่อยๆบีบวันที่เราสนใจนะครับเพื่อมาหาช่วงเวลาย่อยๆนะครับในส่วนของจันทร์หรือเมริเดียนลัคนาได้อีกครับนะครับเราก็จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้เราคำนวณแล้วครับแล้วก็วิเคราะห์จังหวะวันที่ดาวกระทบกันนะครับเพื่อเพ่งเล็งวันนั้นเป็นพิเศษแล้วก็ไปตรวจนะครับในเรื่องของง่ามมุมสัมพันธ์ละเอียดอีกทีนึงก็ได้นะครับผมทำให้การวิเคราะห์ในระยะไกลของเราเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมครับสวัสดีครับ